อันนี้เป็นบอนอ่าสตูลดำ
โอ้
ตัวนี้เป็นใบใหญ่เลยค่ะใบใหญ่มาก
ฟอร์มใหญ่ กอเลยครับ
ใช่
หนึ่งต้นแต่ใหญ่มากครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
มีสามใบ เอ่อ อันนี้หกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ อี พี พิเศษนะครับ จากสวนสุพิชานะครับ วันนี้เราจะมาชมสวนกันนะครับว่า สวนสุพิชามีต้นไม้อะไร แปลกๆใหม่ๆมานำเสนอเรากันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันกับเจ้าของร้านเลยนะครับ สวัสดีครับเจ้าของร้านคร
สวัสดีคั่ะ
บ ส- เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อเนยค่ะ
ครับ เจ้าของร้านสวนสุพิชานะครับ วันนี้มีต้นไม้อะไรแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอเราบ้างครับ
มีเยอะเลยค่ะ วันนี้มีไม้เข้ามาใหม่เยอะ อันนี้เป็นเศรษฐีวินสันด่าง อันนี้จะมีใบอยู่ห้าใบ อันนี้ใบใหม่เพิ่งเกิดมา
ครับ
ไอ้ลายจัดมากเลยค่ะต้นนี้
โอ้ สี
ใช่
สีลายออกมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ด่างด่างทุกใบ
ครับผม
ต้นนี้พันสองร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ
ครับ
ต้นไหนที่หนึ่งพันขึ้นไปคือส่งฟรี ส่งฟรีหมด โอเคค่ะ
ครับ
ต้นต่อไปเลยนะคะ
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
โอ้โห ฟอร์มใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
สูง ความสูงน่าจะได้ประมาณสี่ เกือบสี่สิบเซนนะครับ
สี่สิบเซนได้ แล้วก็มีติดติดชมพูทั้งสองต้นเลยค่ะ
ราคา ครับ ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สองพันถ้วนค่ะ ส่งฟรีเหมือนกัน
ส่งฟรีด้วยครับ สองพันถ้วนส่งฟรีครับ
ใช่ ต่อไปเป็นฟอร์ม ฟอร์มตั้งแม่ได้เลยค่ะฟอร์มนี้
โอ้โห
ฟอร์มใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่ค้า เดี๋ยวขอวัดกับตัวแม่ค้าหน่อย โอ้โห ความสูงน่าจะได้
เกือบเอ่อหกสิบเจ็ดสิบเซนได้
หกสิบเซนครับ
แล้วก็ใบติดชมพู
สวยมากครับ ใบติดชมพูด้วยครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมใบกันใกล้ๆนะครับ
อันนี้ใบหนึ่ง
นี่ เนี่ยครับ ใบติดชมพูครับ ไหนอีกใบหนึ่งครับแม่ค้า
ติดชมพูประมาณสามสี่ใบเลยค่ะ
โอ้โห ฟอร์มใหญ่มากครับเนี่ย
ฟอร์มใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีชมพูลงก้าน
โอ้ อืม ตั้งแม่ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช้ตั้งแม่ได้เลย
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้เอ่อสี่พันสองค่ะ สี่พันสองร้อย
สี่พันสอง นะครับ ส่งฟรีใช่ไหมครับโอ้โห
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีด้วยครับ
ส่งฟรี
ต้นต่อไปเลยครับ
ส่งตะกร้าค่ะส่งตะกร้า
ครับ
ต้นต่อไปเป็น White Princess
ครับผม
White Princess นี่จะราคาแพงกว่า Pink Princess นะคะ
ครับ
ตัวนี้ White Princess ก็ด่างอยู่ ด่างเกือบทุกใบเลยค่ะ อาจจะมีด่างนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
เอาไปตัดข้อได้เลย
รัก โอ้โห ยาว สูง ความสูงได้อยู่ครับ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ต้นต่อไปจะเป็นสตรอเบอรี่เชค
สตรอเบอรี่เชค เดี๋ยวขอดูความสูงนิดนึงนะครับ
อันนี้ฟอร์มใหญ่ ใหญ่มาก
โอ้โห ใหญ่มากครับ สีจัดจ้านมากครับ ท่านผู้ชม อือหือ
ใบใหญ่มากแล้วก็ฟอร์มใหญ่เลยค่ะ
อันนี้มี มีตำหนิไหมครับแม่ค้า
อืม ต้นนี้มีตำหนิหนึ่งใบคือใบนี้ แต่ไม่มีปัญหาค่ะ
โอ
เพราะว่าใบที่ตำหนิเขามันแห้งไปแล้ว
้
มันจะไม่ลามต่อ
ใช่ครับ อืม แต่สีเขาสวยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไปยกยอดได้เลยครับเนี่ยตัดข้อ
ใช่แล้วก็ตัดข้อได้แล้วด้วย
ครับ ราคาครับแม่ค้า
ไซส์นี้ห้าพันสองค่ะ ส่งฟรี
ห้าพันสอง ส่งฟรี ส่งตะกร้าด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกไซส์หนึ่ง
อีกไซส์หนึ่งนะครับ
ไซส์นี้จะสองพันเก้าแต่ว่าใบที่เกิดมาใหม่เขา half นะคะ
อืม ครับผม
ใบ half
มีสองไซส์นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ใบอ่อนลายยัง <coughs> ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
สี่พัน กับ สี่พัน ใช่ไหมแม่ค้า ใบเมื่อกี้
เออสองพันเก้า อันนี้ห้าพันสองค่ะ
อันอัน โอ้ ห้าพันสอง โอ้ ผมลดให้แม่ค้าอยู่เรื่อยเลย ห้าพันสอง
<laughs>
กับ สองพันเก้า นะครับ เลือกเอาได้เลยครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าห้าพันสองจะคุ้มกว่า
โอ้ แต่สีจัดมากครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ half ด้วย ใครได้ไปก็คุ้มเลยค่ะ
ครับ นี้จะเป็นต้นอะไรครับแม่ค้า
อันนี้ก้ามกุ้งด่างค่ะ
น้ำกุ้งด่าง
อันนี้จะแตกแตกหน่อใหม่แล้วค่ะ
โอ้ ครับผม
สองต้นนี้จะราคาเดียวกันที่สองพันสองส่งฟรี
สองพันสอง ส่งฟรีครับ เลือกได้เลยครับผู้ชมครับ
อันนี้ อันนี้เหมือนจะแตกหน่อมาแล้วก็มีใบออกมาอีก เหมือนจะออกสองใบ
อืม โอ้ นี่ครับ ดูได้ครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม กำลังแตกหน่อเลยครับ
ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบ half แล้วก็
ใบ
half ลงก้านเลยค่ะ
ครับ ลงก้านด้วยครับ เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กำลังแตกหน่อด้วยเนาะแม่ค้าเนาะ
<coughs> ใช่ค่ะ
ครับ มีกี่ต้นครับแม่ค้าครับ
แล้วก็ อันนี้ไซส์นี้จะมีสองต้นแล้วก็มีไซส์ใหญ่อีกต้นหนึ่ง
ไซส์ใหญ่ต้นหนึ่งครับ
ไซส์นี้จะใบใหญ่มากก็
โอ้ไซส์ใหญ่
ใบใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้
แล้วก็แตกหน่อเหมือนกัน
ด่างจัดมากเลยครับแม่ค้าครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ไซส์นี้สองพันแปดค่ะ
สองพันแปด
ค่ะ
อันนี้สามอันนี้ส่งฟรีหรือยังไงครับแม่ค้า
ส่งฟรีค่ะ ตัวไหนที่ราคาพันขึ้นคือส่งฟรีทุกต้น
ส่งฟรี ครับผม ต้นต่อไปเลยครับ
อันนี้เป็นโชก้าชั้นด่าง
ลูกเก้าชั้นด่าง อ่าเอาต้นเอาต้นฝั่งนี้ก่อนครับแม่ค้า
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นด่าง half ตัวนี้จะเป็นด่าง half ค่ะ
โอ้ ด่างฮาร์ป เนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ
ใช่
ใบอ่อนของเขาเนี่ยครับ ด่างฮาร์ป สวยมากครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้
อันนี้
ฟอร์มก็ใหญ่อยู่นะครับ
<coughs> ใช่ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่พันสอง
พันสอง นะครับ
ใช่
ส่วนฝั่งทางนี้ครับ
ต่อไป
อีกต้นหนึ่งแล้วครับแม่ค้า
ฟอร์มต่อไปอันนี้จะเป็นด่างลายหินอ่อน
โอ้ สูงมากครับต้นนี้
อันนี้ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนได้
สูง อืม ครับ สูงครับ อันนี้ด่าง โอ้ ใบอ่อนเขาด่างสวยจัดมากเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นด่างอ่าลายหินอ่อน
ครับ อัน
ใช่ค่ะ ไซส์นี้จะพันแปด
ครับผม อันนี้รวมส่งฟรีเนาะครับ
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีนะครับ ต้นไหนส่งฟรีก็เดี๋ยวจะแม่ค้าจะแจ้งให้ทราบเลยนะครับ
ค่ะ
มาต้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้เป็นไวโอลินสีทองอันนี้จะมาโละมาโละค่ะ
โอ้ไวโอลินสีทอง อื ครับ
ไลฟ์ที่แล้วราคาอยู่สี่ร้อยแต่ไลฟ์นี้เราจะขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ โอ้ ท่านผู้ชมครับ
ใช่
เป็นฟอร์มกอเลยครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะฟอร์มใหญ่มาก
ชมได้ครับเนี่ยครับ เขาเป็นฟอร์มกอใหญ่มากครับ
นี่ค่ะเอาไปตัดได้เลย
จัดได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับงบเบาๆนะครับ
ต้นต่อไปจะเป็นเสน่ห์จันเงิน
อันนี้จันเงิน
จันเงินนี่ก็จะโละเหมือนกันค่ะ
จันเงิน โอ้ แม่วันนี้แม่ค้ามาขายโละอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ ขายโละเป็นส่วนมาก
อันนี้
ตอนนี้หน้าร้านติดขายอยู่ที่หนึ่งพันบาท
โอ้ นี่ครับ หน้าร้านขาย หนึ่งพัน บาท
<coughs>
รับหน้าร้านลดได้เป็นพิเศษอีกเนาะแม่ค้าเนาะ
ลดได้ค่ะแล้วก็ต้นนี้จะขายโละอยู่ที่ราคาแปดร้อยบาท
ครับ แปดร้อย บาท ความสูงครับแม่ค้า
สูงประมาณสี่สิบเซนค่ะ
ครับ อืม ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้าครับ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นจอร์จบูโน่
จอร์จบูโน่ โอ้ ใบใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ใช่ ใบใหญ่มาก
ใบ
ใบประมาณเอ่อหกสิบเซนได้
ครับ
ห้าสิบหกสิบเซนประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือหลอดใหม่ของเขา
โอ้ หลอดใหม่ กำลังออกใบใหม่เลยครับ
ใช่ค่ะหลอดใหม่นี่ก็ด่างสวยเลยค่ะ ตรงนี้
ครับ
<coughs>
ไหนดูขอดูใบใหม่หน่อยครับ
นี่ค่ะ
โอ้ครับ อ๋อ ออกด่างแล้วครับท่านผู้ชม แต่ใบเขายังอ่อนอยู่
ใช่ค่ะ
มองยังไม่ค่อยชัด แต่ใบเก่าเขาเนี่ยครับ
<coughs>
นี่ โอ้โห สวยมากครับ มีลายครับ
ใช่ค่ะ เป็นลายด่าง
อันนี้ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้พันแปดค่ะ
พันแปดนะครับ
ใช่ ต่อไปจะเป็นภูฉลุอินโดด่างลายหินอ่อน
ภูฉลุอินโดด่างลายหินอ่อนครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แตกหลอดใหม่เหมือนกันหนึ่งหลอด อันนี้ไปตัดได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้าเออหนูเห็นเขาขายราคาในเฟซอะค่ะ ตกใบหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยแล้ว
ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท โอเคครับ
ใช่
เรามาชมต้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ต้นอะไรครับแม่ค้า
อันนี้เป็นเศรษฐีร้อยทรัพย์ด่างค่ะ
โอ้ รวยทรัพย์ด่าง โอ้ ไม้แปลกๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นด่างลายหินอ่อน
เดี๋ยวเราไปดูลายกันครับ
ใช่ค่ะ ลายเขาเป็นลายหินอ่อน
นี่ ลาย โอ้ ลายจัดมากเลยครับ
ด่างทุกใบไม่มีหลุดเขียวค่ะตัวนี้
ด่างทุกใบอือหือ ครับ อันนี้รวยทรัพย์ลายหินอ่อน ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ใช่ ราคาเอ่อเก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยครับ
ใช่ค่ะ
ราคานี้ส่งฟรีไหมครับแม่ค้า
ไม่ค่ะ ถ้าถึงถ้าซื้อต้นไม้อื่นเพิ่มครบหนึ่งพันก็ส่งฟรีค่ะ
ครับ แล้วค่าส่งคิดยังไงครับแม่ค้า สำหรับต้นที่ไม่ส่งฟรี
ค่าส่งถ้าต้นอื่นก็จะเป็นเจ็ดสิบบวกสิบบวกสิบต้นต่อไปบวกเพิ่มสิบบาทค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ไปตัวนี้ทีเด็ดตัวนี้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นอันโบ
อันนี้อันโบ
ใช่ ใบใหญ่มากแล้วก็ใบแฉก ใบแฉกทุกใบเลยค่ะ
ครับ
ใบใหม่ออกมาก็แฉกแล้วก็ด่างเหมือนกัน <coughs> นี่ค่ะใบใหม่
ใช่ครับ ลายสวยมากครับ ใบใหม่นี่ครับท่านผู้ชมกำลังออกมาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ด่างสวย
เห็นลายชัดมากเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ไซส์นี้จะอยู่ที่สามพันแปดมีต้นเดียวใครได้ก่อนก็ไปก่อนค่ะ
สามพันแปด เดี๋ยวเราจะชมความสูงสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ความสูงประมาณหกสิบเซนค่ะ
ความสูง หกสิบ เซนครับ
ใช่
สามใบครับท่านผู้ชมใบใหม่กำลังออกมา
ลายจัดมากแล้วก็ด่างลงข้อ
ด่างลงข้ออีกครับ
ใช่ค่ะ
ต้นต่อไปเลยครับ
ต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็นโชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้น โอ้
โชคเก้าชั้นด่างเหมือนกันค่ะ
โชคเก้าชั้นด่างนะครับ
ตอนนี้จะมาปล่อยราคาโละเหมือนกัน
อันนี้ มีตำหนิเนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะมีตำหนิ
สำหรับคนที่รับตำหนิได้
ใช่ แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ
เนี่ยค่ะ
เพราะว่าใบเขาแห้งไปแล้ว
ครับ
ใช่
อันนี้
ต้นนี้จะอยู่ที่สองพันห้า
สองพันห้า
ใช่
แต่ลายเขาจัดมากครับท่านผู้ชม
ใช่ลายจัดมากค่ะ
ลายเขา ดู ดูจากลายเขานะครับ
อืม
เห็นไหมครับ แต่มีตำหนินิดหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่อาศัยว่า
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าใบเขาแห้งแล้ว
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ลายสวยครับ
ใช่
นี่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สองพันห้า
สองพันห้า นะครับ
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปจะเป็นวินสันด่าง
วินสันด่าง
ค่ะ ตัวนี้ใบใบแทบจะไม่มีตำหนิเลยค่ะ อาจจะมีตำหนินิดหน่อยแบบเป็นรูนิดๆ
อ๋อครับ
ใบสวยแล้วก็ลายสวยด้วยค่ะ
อันนี้ความสูงได้ประมาณ
หกสิบเซนได้ค่ะ
หกสิบ ได้นะครับ
ใช่
สวยมากครับ สูง สูงด้วยครับ
ใช่ แล้วฟอร์มสวยด้วยค่ะ
ฟอร์มสวย เป็นฟอร์มกอเลยนะครับ นี่เอาไป
ใช่
ทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ เนี่ย
ใช่ค่ะ ใบอาจจะมีตำหนินิดๆ
ตั้งแม่ได้เลย มีตำหนินิดหน่อย
แต่ว่าด่างทุกใบค่ะ ไม่มีหลุดเขียว
ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้พันหกส่งฟรีค่ะ
พันหก ส่งฟรีนะครับ
ใช่ ใบเลื่อยด่างค่ะ
ใบเลื่อยด่างนะครับ ต้นต่อไปนะครับ
ตัวนี้จะใบออกชมพู ชมพูมากเลย ใบใหม่ออกมา
นะครับ
อันนี้เอ่อปล่อยราคาโละอยู่ที่พันหก
พันหก นะครับอืม
ใช่ค่ะฟอร์มใหญ่มาก
ฟอร์มใหญ่จริงๆครับ
แล้วมีห้าหกใบ
อืม ห้าหกใบ เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ชมกันหน่อยครับท่านผู้ชม ชมใกล้ๆครับเนี่ยครับ เขามีใบใหม่กำลังออกมาเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
สวยครับ ลายเขาก็ทุกใบเลยครับ ไม่มีหลุดเขียวครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยส่งฟรีค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยส่งฟรีนะครับ
แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งคือเหลืออยู่สองไซส์เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีไซส์นี้ไซส์เล็กสำหรับคนที่ต้องการเอาไปเลี้ยง
นี่ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ มีหนึ่งกระถาง
หนึ่งกระถางราคาหกร้อยห้าสิบ
ใช่ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนค่ะ เยอะเหมือนกัน มาเยอะมาก ฟอร์มสวยด้วย แล้วก็เอาไปตัดได้
อืม มา มา มาดูข้อกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัดได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ใช่ อันนี้ก็เพิ่งใบใหม่ออกมาเหมือนกันค่ะ
ใบใหม่
นี่คือใบใหม่ของเขาด่างสวยมาก
ใบใหม่ของเขา ใบใหม่สวยมากครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้าฟอร์ม
อันนี้ <coughs> พันสามค่ะ
โอ้ ฟอร์มนี้สวยมากครับ
หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
ต้นต่อไปจะเป็นกวักใบโพด่าง
ฝักใบโพด่าง
ใช่ ด่างสวยเลยค่ะ ต้นนี้ก็ด่างฮาร์ป
อันนี้ใบใหม่เนาะครับ
อันนี้ก็จะมาปล่อยราคาโละเหมือนกัน
ราคาโละ โละที่เท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ
อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยในป้าย ที่แรกจะขายหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าขายหนึ่งพันหนึ่งร้อยก็พอค่ะ
อ๋อครับ
ส่งฟรีเหมือนกัน
ส่งฟรีครับนี่
ใช่ค่ะ
มีกี่ต้นครับแม่ค้า
อันนี้มีเหลืออยู่สองต้นค่ะ
สองต้นนะครับ
ใช่โซ่ ต้นนี้คนก็หาเหมือนกันค่ะ
ปาไลโซ ปาไลโซครับ
อันนี้ กำลังแทงหลอดใหม่มาสองหลอด
นี่ครับหลอดใหม่
ใช่
มีหลอดใหม่ด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับกำลังพรุ่งนี้น่าจะบานนะครับ
ใช่ค่ะ ไซส์นี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบครับ
ใช่ เอาไปขึ้นหลักก็ได้ค่ะพวกนี้ ต้นต่อไป ต้นนี้จะโละแบบโละโละเลยค่ะ เพราะว่า มันอยู่นานแล้ว
อันนี้ต้น
อันโบ
อันโบนะครับ
ใช่ค่ะ จะปล่อยราคาเท่าทุนเลยค่ะต้นนี้
ครับอันนี้
นี่ใบ
เขาด่างน้อยนิดหนึ่งเนาะครับ
ค่ะ แต่ก็ด่างสวยอยู่นะคะ
ด่างน้อยนิดหนึ่ง
ด่างสีสวยเลย
ครับผม อันนี้ปล่อยราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้าขายราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปล่อยที่เอ่อ เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ
มาก่อนได้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ใบใหญ่มากครับ
ใบใหญ่แต่แค่ยังไม่แฉก เอาไปเลี้ยงอีกสักพักก็ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
สวย อ่า ต้นต่อไปเป็น แมคโนเวล แมคโดเวล
โอ้ ใหญ่มากครับแม่ค้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อันนี้ฟอร์มกอเลยล่ะ
โอ้โหถอยดูก่อน ใหญ่มากครับฟอร์มกอเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
อันนี้
ก้านเขา เอ่อ ก้านเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงก้านเขาจะเป็นข้องอแบบนี้ โค้งๆใช่ค่ะ
โอ้ ก้านเขางอโค้งๆนี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้แต่ต้นใหญ่มากเลยครับ
ใช่ ฟอร์มกอเลยค่ะเอาไปตัดข้อได้เหมือนกัน
ฟอร์มกอ ตัดคอได้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ
ค่ะ พันหกร้อยห้าสิบค่ะ
พันหกร้อยห้าสิบครับ
ใช่ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ เลดี้
เป็นเลดี้
ค่ะ
โอ้
ไซส์นี้
เป็นเลดี้
ไซส์สามใบ
โอ้มีอยู่สามใบครับท่านผู้ชมอัน
ใช่ใบใหญ่ด้วยค่ะ
มีใบใหญ่อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ ไซส์นี้
สองร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ มาต้นต่อไปกันเลยนะครับอันนี้ต้นอะไรครับแม่ค้า
ต้นนี้เป็น หูช้างด่างเหลืองค่ะ
หูช้างด่างเหลืองนะครับ
ใช่ อันนี้ใบใหม่เพิ่งออกมาก็ออกมาได้อาทิตย์กว่า
นี่เราไปดูใบใหม่กันนะครับ ใบใหม่เพิ่งออกนี่แม่ค้าบอกว่าใบใหม่เพิ่งออก
ลายจัดเลยเลยค่ะ
ติดติดเหลืองอยู่ครับติดเหลืองทุกใบเลยครับเนี่ยครับ
ใช่ ด่างทุกใบค่ะตัวนี้
ด่างทุกใบครับ
ตัวนี้ก็มาปล่อยราคาโลกเหมือนกัน อันนี้มีต้นเดียวใครได้ก่อนก็โชคดีค่ะ
พัก
คุ้มมาก
โอ้ ครับ
ไซส์นี้อยู่ที่พันห้าส่งฟรีค่ะ
พันห้าครับความสูงดูความสูงครับวัด นี่
ความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนได้ค่ะ
แม่ค้า มาขายโละอย่างเดียวนะครับ
ดูใบเขาด่างทุกใบ
สวยครับแม่ค้าใช้
ค่ะ ต้นต่อไปเลยนะ อันโบค่ะ
โอ้
ตัวนี้ด่างฮาร์ปแล้วก็แทงหน่อขึ้นมาใหม่คือหน่อก็โตแล้วค่ะ ใกล้จะเป็นออกมาเป็นใบแล้ว
นี่ครับดูครับท่านผู้ชม
ใช่
นี่หน่อของเขาออกมาเรียบร้อย
ใช่แล้วก็นี่เป็นใบ
ใบหามอีกครับท่านผู้ชม นี่โอ้ใบสวยครับออกแฉกเรียบร้อยอันนี้ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ค่ะ อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราอาจจะไปรวดเร็วกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเออเริ่มจะมืดแล้วค่ะ
ครับ อันนี้
ต่อไปต้นนี้เป็นกล้วยแดงอินโด
กล้วยแดงอินโดครับ
ด่างแบบด่างสวยมากค่ะ ด่างพวกนี้เขาเล่นลายกันอยู่ราคาสูงอยู่นะคะ ค่ะ
อันนี้ต้นสูงมากนะครับ
ใช่ ต้นสูงก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนได้แล้วค่ะ นี่หลอดใหม่ ใบใหม่กำลังแทงออกมา
ครับ นี่ใบใหม่ นี่ครับกำลังออกมาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ค่ะ อันนี้พันห้าค่ะ
พันห้านะครับ
ถูกมาก ถูกมากเลยค่ะ ไซส์นี้คือถูกมาก เพราะว่าลายเขาสวย พราวมณี
พราวมณี
อันนี้เป็นฟอร์มกอใหญ่
ฟอร์มกอนะครับท่านผู้ชมเขาใหญ่มากครับ
ใช่ ใหญ่มากค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ ต้นเขาใหญ่มากครับ เป็นกอเลยครับเนี่ยครับ ดูครับ โอ้ กี่ใบ ก็กี่ใบ สี่ใบ
สี่ใบค่ะ
แต่ใบเขาใหญ่มากเลยครับ
ใช่
นี่ครับ
อันนี้สองพันแปดค่ะ
โอ้ สองพันแปด ฟอร์มกอ
ใช่
ใบใหญ่
ฟอร์มกอใหญ่มาก
ใบนี้บังแม่ค้ามิดเลยครับ
ใช่ค่ะ ใบใหญ่มาก
สองพันแปด ส่งฟรีครับ โอ้ สวยเนาะแม่ค้า
ใช่ค่ะ สวยมาก
มันดูสิครับ ใบเขา โอ้โห
มีสองต้นแต่ต้นนึงปิดไปแล้ว
ใบเขาปกติ ใบเขาจะเป็น
สีเขียวใช่ค่ะ
สีเขียวเนาะครับ แต่ก้านเขาจะเป็นสีขาว แต่อันนี้ โอ้โห
มันเป็นจันกลาย
เป็นจันกาย ใบเขาเขียวอ่อน
ใช่ค่ะ
สวยครับฟอร์มกอเลยครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่ เอ่อ พันห้า
พันห้า
ใช่ค่ะ ส่งฟรีเหมือนกัน
ต้นใหญ่ตั้งแม่ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยครับ
ใช่ไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆครับ
ใบสวยทุกใบเลยค่ะ อาจจะมีตำหนินิดๆ ใบนี้
ครับ
ค่ะ ต้น อ่า สตูลดำ
โอ้
ตัวนี้เป็นใบใหญ่เลยค่ะใบใหญ่มาก
ฟอร์มใหญ่ กอเลยครับ
ใช่
หนึ่งต้นแต่ใหญ่มากครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
มีสามใบ เอ่อ อันนี้หกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ร้อยแปดสิบครับ
อันนี้ถ้าจะส่งขออนุญาตเปลี่ยนกระถางส่งนะคะ เพราะว่ากระถางเขาใหญ่มาก
อ๋อครับ กระถางใหญ่จริงๆครับ
ใช่ค่ะ ใหญ่มาก
ครับ
เป็นฟอร์มใบเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นต้น อีพีด่าง อันนี้คือต้นสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นอีพีด่าง ด่างสามสี
ด่างสามสีครับ อิพิด่างนี่เรา
ใช่ค่ะ ใบใหญ่มาก
เรามาดูลายกันดีกว่าครับ นี่ครับ ด่างสามสีครับ
ใช่ค่ะ
มี อืม
อันนี้รากเดินดีแล้วค่ะพวกนี้
รากเดินดี เอ้ยชม
ใช่
ชมรากสักนิดครับไหมครับ
นี่ค่ะรากของเขา
รากเดินดี โอ้ นี่ รากเขาออกมาแล้วครับนี่ครับ หนึ่ง หนึ่งอัน โอ้ รากทะลุกระถางเลยครับ
ใช่ค่ะ
สวย ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สามร้อยแปดสิบค่ะ ไซส์นี้
สามร้อยแปดสิบนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยครับ
ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ต้นไม้แล้วก็ถ้าใครซื้อยอดหนึ่งพันขึ้นก็อาจจะมีสุ่มแถมต้นไม้ไปด้วยค่ะ
อืม ครับ มีแถมต้นไม้ด้วยครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ยอด หนึ่งพัน ขึ้น มีสุ่มแถมต้นไม้ให้ด้วยนะครับ
ใช่ สุ่มแถมอาจจะไม่ได้ทุกท่าน แต่ว่าก็อาจจะมีคนได้ไปบ้างประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ งั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับสวน
สวนสุพิชาค่ะ
สุพิชานะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ จะทิ้งไว้ข้างหน้าจอนะครับ ครับ งั้นก็ทางช่องมือใหม่ลุยสวนก็นำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ
สำหรับสวนสุพิชาขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ